สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่ผมซีเกอร์ทีวีอีกแล้วนะครับผมนะซึ่งผมจะพาทุกคนนะมาดูเบ็ดนะครับผมนะเบ็ด staff นั่นเองนะครับผมนะเบ็ดแบบคาถาคาถาไม้คาถา magic นั่นเองนะหรือว่าไม้คาถาเวทมนต์นะครับผมนะฮะโอเคนะครับผมนะสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเซิร์ฟออร่ายี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมนะสามารถทักเพจผมมาได้เลยนั่นเองนะครับผมนะนี่ครับผมเป็นออร่าโทเทมนะผมมี สี่พัน กว่าอันนะครับผมนะก็สามารถทักมาได้เลยนะเป็น ไอ ดี โปรที่ผมซื้อมานะครับผมอันนี้ แต่ว่ามีค่าเข้านะครับผมนะเพราะมันต้องแบ่งๆกันเนาะโอเคนะครับผมนะเรามาดูความสามารถของเบ็ดนี้กันดีกว่านะว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับผมนะ lure speed อยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เชี่ยโคตรเร็วนะครับผมนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะสมมติแล้วที่เป็น magic นะครับแล้วก็ luck นะครับผมนะอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้ว control ศูนย์จุดสี่ เฮ้ยค่อนข้างที่จะเล็กมากเลยนะแล้วก็ resilience อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะแล้วก็ max เอ่อกิโลก็ infinity นะครับผมนะดูดีกว่าว่ามันสามารถเขียนเอ้ยมันเขียนอะไรบ้างความสามารถของมัน powerful staff เอ่อไม่รู้ว่ะอันนี้ ไม่รู้ฮะเดี๋ยวตกดูเดี๋ยวก็รู้นะครับผมโอเค ซึ่ง lure speed เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือเราหย่อนไปก็น่าจะกินเบ็ดเลยปะ นี่กินเลยทุกคนโห ทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ย ไหนมันบอกว่า control ศูนย์จุดสี่อ่ะ มันก็ต้องเล็กไม่ใช่เหรอว่า ศูนย์จุดสี่ หรือว่ามัน bug อาจจะเป็นสี่สิบป่ะเชี่ยมันใหญ่มากอะทุกคน ไม่ใช่ เอ เอฟ เค ได้เลยเนี่ยมีเบ็ดเนี้ยอ่าผมจะลองแบบไม่กดอะไรเลยนะดูดิ เฮ้ยเอาเอาเอาหลุดเอา เฮ้ยอุตส่าห์บอกเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว นี่ เอ เอฟ เค ได้จริงๆแหละผมบอกให้เบ็ดนี้ เอ๊ะดูดิ แล้วมาดูดิมีเอฟเฟกต์อะไรบ้างฮะเอฟเฟกต์ไม่น่ามีอะไรนะครับผมเนี่ย ไม่ต้องกดอะไรเลยผมว่านะปล่อยแม่งเลยอะ โอ้ยมาดิโอ้ยจะหลุดจะหลุด ไม่ <laughs> น่าเลย ไม่น่ามีเอฟเฟกต์อะไรนะเท่าที่เห็น ทำไมมันจับปลาค่อนข้างเนียนานนะมันไม่มีเอฟเฟกต์ฟันปลาว่ะ โคตรดีทุกคน โอ้ยดูดิ ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลย เฮ้ยไม่มีเอฟเฟกต์อะไรจริงอันเนี้ยผมบอกให้ เฮ้ยดูดิ <laughs> ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยสำหรับเบ็ดคาถาอันนี้นะครับนะมีดีแค่ อ่า lure speed นะครับผมนะแล้วก็แท่งอันเนี้ยใหญ่จัดนะครับผมนะเขาเรียกว่าแท่งขาวเนี่ยดูดิ โคตรชิว เออ ไม่ได้มีอะไรละนะครับสำหรับเบ็ดนี้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าดีกว่านะว่าคลิปหน้าจะเป็นเบ็ดอะไรนะครับก็ติดตามกันด้วยนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฝากคอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์ด้วยนะครับผมนะเพื่อเอาเขาเรียกอัลกอริทึมของ YouTube จะได้ดันคลิปผมนะครับผมนะโอเคก็ไปผม